สวัสดีครับ นะครับ ก็ กลับมาพบกันนะครับใน รีวิวแรกในวันนี้นะครับผมนะก็เผอิญว่านะครับในส่วนของงาน production ที่ผ่านมานะครับ ก็พอดีว่าจะมีปัญหาอยู่หลายอย่างมากนะครับ ก็ในเรื่องของเสียงเนี่ยนะก็จะเป็นอีกปัญหาอีกเรื่องหนึ่งนะครับของการทำคลิปวิดีโอ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลา ทำคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับก็จะมีองค์ประกอบนะครับของภาพนะฮะและเสียงแน่นอนที่สุดนะครับ ถ้าภาพชัดนะครับ เสียงแย่คนไม่ดูนะครับ เปรียบเสมือนเราครับนะเราดูทีวีนะครับ ต่อให้แบบ ภาพมันเราดูรู้เรื่องแต่เราไม่รู้เขาพูดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ลำบากเหมือนกันนะฮะแต่ถ้า ภาพพอดูได้นะครับ พอดูได้นะครับ แต่เสียงเราฟังเสียงแล้วจับใจความเสียงแล้วเนี่ย มันรู้ว่าคนที่เขาต้องการเล่าเนี่ยมันสื่อสารอะไร บางครั้งเราอาจจะดู เพราะนั้นเรื่องเสียงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผมนะก็เพิ่นมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งครับที่จะมาแนะนำ นะกับเพื่อนๆนะครับ นั่นก็คือนะครับตัวนี้เลยนะครับผมนะฮะ Zoom H6 นะครับผมนะ Zoom H6 ตัวนี้นะครับ Zoom H6 ตัวนี้นะครับมันคือนะครับHandy Recorder นะครับเป็นทั้ง Audio Interface นะครับเป็นทั้ง Mixer นะครับเป็นการรวมเสียงสัญญาณนะครับเล่าแบบนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะมองภาพไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ ครับนะฮะและนี่ก็คือนะครับหน้าตานะครับของ เจ้าตัว นะ Zoom H6 Audio Interface นะครับผมนะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะเพื่อนๆดูชัดๆเลยนะครับนี่แบบนี้ นะครับผมนะ Audio Interface นะครับหรือ Zoom H6 เนี่ย นะฮะมันจะมีทั้งหมด 4 Input นะครับเห็นไหมฮะนี่ก็คือ Input ที่1นะครับ2 3 และ 4 นะครับคุณสามารถปรับนะปรับเกณฑ์แยกได้นะครับ จะเอาเสียงเบาอันนี้ดังอันนี้ดัง Input ไหนนะครับ เอาเสียงอะไรเข้าได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับยังเป็นเขาเรียกว่าเป็นไมค์ เขาเรียกว่าไมค์ shotgun ก็ได้ หรือว่าใช้อัดเสียงก็ได้นะครับ คุณก็อาจจะเอาติดไว้บนหัวกล้องนะครับนี่ด้านล่างก็จะเป็นสกรู1/4 นิ้วแบบนี้นะครับผมนะคุณก็ใส่ hot shoe แล้วก็ไปติดนะครับไว้บนหัวกล้องก็ได้นะครับผมนะฮะแล้วก็ด้านบนเนี่ยจริงๆแล้วมันมีตัวแปลง ตรงนี้มันถอดได้นะครับ ตรงนี้มันถอดได้ นี่ตรงนี้เป็นตัวแปลงนะครับ คุณอยากไปซื้อตัวแปลงมานะครับแล้วก็มาใส่ตรงนี้แล้วก็ต่อออกเป็น line out ได้อีก2 Input โทษทีครับ Input ได้อีก 2 Input รวมทั้งหมด 6 Input ด้วยกันนะฮะผมนะแต่เบื้องต้นผมนะครับเป็นแบบนี้แล้วก่อนแล้วกันนะครับผมนะนี่คุณก็สามารถอัดเสียงได้นะฮะไปอัดเสียงนะครับสัมภาษณ์อะไรก็สามารถไปอัดได้นะครับผมตรงนี้ก็สังเกตว่ามีนะแจ็ค 3.5 มิลนะฮะตรงนี้เห็นไหมฮะ นะฮะนี่ตรงนี้นะฮะ 3.5 มิล นะครับไว้ใส่สายเสียง นะเพื่อจะเอาเสียงเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับผมนะตัว Zoom H6 ตรงนี้นะครับการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะครับผมนะ คุณจะสังเกตได้ว่าด้านข้างนะครับมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวเสียบ XLR นะแบบนี้นะครับ XLR จะเป็นรูแบบนี้ทั้ง4 input เลยนะครับ XLR แบบไหนนี่แบบนี้นะครับผมได้ซื้อมาแล้ว XLR ก็จะเป็นสายแบบนี้เห็นไหมฮะกล้องเห็นไหมฮะ แบบนี้นะครับผมนะเป็นสาย3แบบนี้นะครับหัวเป็น XLR นะครับอีกปลายหนึ่งก็จะเป็นแจ็ค 3.5 มิลนะครับแบบนี้นะครับ TRS 2 ขีด นี่นะฮะ2ขีดนะเห็นเพื่อนๆเห็นไหมครับ ปึ๊บนี่เป็น2ขีดนะครับแบบนี้นะครับผมนะจริงๆแล้วตรงนี้ผมมี2เส้นด้วยกันนะครับคุณก็เอาสาย XLR ตรงนี้ นะครับมาเสียบ เดี๋ยวผม มุมก่อนนะครับมุมประมาณนี้เสียบ โชะเข้าไปตรงนี้ได้ประมาณนี้แล้วสายตรงนี้ นะครับคุณก็จะไปเสียบเข้ากับตัว ไม่ใช่มิกเซอร์ไปเสียบเข้ากับตัว ไมค์ Wireless หรือตัว Receiver นะครับของ ไมค์ Wireless นะครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ผมใช้เป็น Saramonic Blink 500 แบบนี้นะครับคุณก็เอาไมค์เอาสายตรงนี้นะครับไปเสียบ โชะ นะฮะแล้วคุณก็มีตัวรับคุณก็ไปติดไว้กับพิธีกร1คนไปติดคนที่อยู่สัมภาษณ์1คนเสียงมาแล้ว1ใน1ซอสใน1 input จะตรงนี้ก็จะมี2แล้วนะครับ ต่อไปถ้าคุณมีซอสอื่นคุณก็จะเอาซอสอื่นเนี่ยมาใส่ด้วยก็ได้สมมติว่าคุณมีไมค์แบบนี้นะครับอีก1ตัวนะครับคุณก็สามารถที่จะ เอาไมค์มาเสียบแบบนี้โดยผ่านอีก1 input ก็คือ input 2เสียบว่าโชะแล้วคุณก็เอาอันเนี้ยไปเสียบ นะฮะเข้าอีก1ชุด นะครับเข้า1ชุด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 ก็ได้นะครับผมในกรณีที่คุณไม่อยากจะติดไมค์บนหัวกล้องเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบนหัวกล้องเนี่ยมันก็สามารถที่จะรับไมค์ได้สูงสุดเลยนะตอนนี้นะสูงสุดคือ3ไมค์ต่อ1ตัวรับ นะครับผมนะคุณก็จะได้แค่นั้นนะครับแต่ถ้าคุณอยากเพิ่มนะครับมีพิธีกรหลายคนสัมภาษณ์หลายคนนะครับคุณอาจจะซื้อไมค์มาเพิ่มแล้วคุณก็มาต่อแจ็คแบบนี้เอานะครับผมหรือว่าคุณอาจจะใช้เป็นไมค์ คอนเดนเซอร์นะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมนะไมค์คอนเดนเซอร์คุณก็ สามารถเสียบได้นะครับผม แล้วนอกจากนั้นนะครับผมนะฮะในตรงนี้เนี่ยก็ จะมีในส่วนของตัวหูฟังนะครับนี่ตรงนี้นะครับเป็นลายหูฟังเห็นไหมฮะเป็นรูปหูฟังตรงนี้นะครับไว้สำหรับมอนิเตอร์เสียงก็ได้นะครับนะตรงนี้ผมก็เสียบเข้าไปนะครับปั๊บโชะอันนี้ก็เป็นหูฟังของผมนะครับผมนะฮะก็ Audio Technica นะครับผมตรงนี้ก็เสียงดีมากเลยนะครับคุณก็ใส่เข้าไปแล้วก็มอนิเตอร์เสียงได้นะครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับไมค์ line in ตรงไหนนะครับมันดังไปมันค่อยไปมันอะไรคุณสามารถที่จะ มอนิเตอร์เสียงเบื้องต้นได้เลยนะครับผมนะฮะตัวนี้ถือว่าดีมากๆต่อมานะครับผมนะฮะเรามาดูด้านบนกันบ้างนะครับด้านบนนะครับตรงนี้จะเป็น gain ในการปรับเสียง นะครับเสียงเบาเสียงค่อยนะครับก็สามารถปรับแยก gain กันปรับได้นะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ดีกว่านะครับเห็นไหมครับ1 2 3 4นะครับคุณก็แยกปรับเสียงไมค์นี้อาจจะเบาไปคุณก็เพิ่มเข้าไปเสียงไมค์นี้มันดังไปคุณก็ลดลงมาได้ นะครับผมนะ patch ตรงนี้นะครับ0 -20 นี่คือหมายความว่าเวลาคุณไปเสียบเข้ากับเครื่องดนตรีที่มันมีไฟแรงๆเสียงแรงๆนะครับคุณก็ patch ลบลงมาลง20 เดซิเบลได้นะครับก็จะทำให้เสียงมันไม่ดังมากเกินไป นะครับตรงนี้ก็สามารถปรับแยกเห็นไหมฮะปรับแยกได้หมดเลยนะครับดีมากๆนะครับ ถ้าคุณจะใช้งานนะครับเบื้องต้นการใช้งานเบื้องต้นนะครับเรามาเริ่มเปิดกันแล้วกันนะครับปุ่มเปิดเดี๋ยวผมแยกเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับตรงนี้เป็น หูฟังนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นปุ่มเปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องง่ายๆครับคุณเลื่อนลงมาครับเลื่อนตรงนี้นะครับตรงนี้ครับเลื่อนลงมาหนึ่งทีกดครั้งหนึ่งปุ๊บมาแล้ว ติดแล้ว นะครับ H6 Handy Recorder นะครับผมนะฮะจริงๆตรงนี้มันใส่แบตเตอรี่ได้นะครับด้านหลัง นะตรงนี้นะครับใส่แบตเตอรี่ตรงนี้ได้เห็นไหมฮะใส่แบตเตอรี่ได้แต่ว่าผมไม่ได้ใส่นะครับตรงนี้ผมต่อเข้าเป็นSD card recorder ในคอมนะครับมันก็จะไม่ได้ใส่ลงไปนะครับแต่จริงๆมันใส่ได้นะครับโอเคเปิดเครื่องมาครับมันขึ้น SD card นะครับ reader นะครับโอเคคุณเลือกไปกดเข้าไปปุ๊บ ทีนี้มันก็รอให้ระบบมัน เชื่อมต่อ นะครับ มันเชื่อมต่อปั๊บเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับเสร็จปุ๊บมาแล้วนะครับอันนี้หน้าตาแบบนี้นะครับเบื้องต้นการใช้งานนะครับผมการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยสมมุตินะครับคุณต้องการที่จะนะครับ เปิดใช้งานนะมันแยกหมดเลยนะ1 2 3 4เห็นไหมฮะ LR เห็นไหมฮะ LR เนี่ย LR ตรงนี้นะครับ LR คือตรงนี้ด้านบนตรงนี้ นะครับผมด้านบนตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะครับมันสามารถเป็นไมค์ shotgun ก็ได้นะครับนี่อัดเสียงแบบนี้ก็ได้อัดเสียงผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มี gain ปรับนะครับดังเบาตรงนี้ได้เลยนะครับคุณจะใช้งาน XLR ก็คุณก็กดตรงนี้นะครับกดเข้าไปกด LR กดทีนึงปั๊บไฟสีแดงจะขึ้นไฟสีแดงจะขึ้นเท่ากับไมค์ตัวนี้พร้อมใช้งานแล้วนะครับคุณก็สามารถที่จะไปพูดได้ อัดได้นะครับอัดเสียงในห้องประชุมก็ได้อัดเสียง ได้หมดทุกอย่างนะครับผมนะLR นะครับผมนะฮะ เราไม่ใช้แล้วก็ปิดไปปุ๊บแบบนี้นะครับผมนะฮะ ต่อไปนะครับ input ที่ 1 2 3 4 ก็จะมีนะครับ volume แล้วก็ เปิดใช้ได้นะครับแยกกันเลยนะครับช่องที่1ลายที่ 1 ก็กดไป1เห็นไหมฮะเลข1ก็จะขึ้นตรงนี้นะฮะเลข1ก็คือคุณก็ปรับไป2 3 4 คุณสามารถใช้งานแล้วก็คุณปรับใช้ได้หมดเลยนะครับถ้าคุณเสียบแค่2ตัวคุณก็ปิด3ก็4ไปคุณก็ใช้แค่1 2นะครับหรือว่าคุณต้องการที่ใช้2ด้วยแต่2เนี่ยไม่ได้เป็นไมค์นะครับ2มันจะเป็นสมมติคุณจะเอาเสียงเพลงเข้าคุณก็ไปเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กหรือว่าเสียบมาจาก แหล่งกำเนิดเสียงนะครับเพื่อจะเอาเสียงเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับผมนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเสียงทุกอย่างมันจะมาอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้คุณจะปล่อยออกไปได้ไงปล่อยออกไปจะผ่าน line out ตรงนี้เห็นไหมฮะจะมีรูตรงนี้นะครับ รูตรงนี้จะเป็น line out นะครับเป็นสาย TRS นะครับเสียบเหมือนสายเสียบกล้องครับเป็น2ขีดแบบนี้ครับสายแบบนี้ครับแต่เป็น 3.5 มิลนะครับ2ขีด นะครับเสียบเข้าไปแล้วอีกฝั่งนึงก็เป็น2ขีดก็เสียบเข้ากล้องจบนะครับเสียงทุกอย่างนะครับก็จะ บันทึกรวมอยู่ในนี้แล้วก็ปล่อยผ่านแล้วก็บันทึกในกล้องได้เลยนะครับตรงนี้ง่ายมากและ ที่ง่ายที่สุดนะฮะแล้วก็พกพาออกไปนอกสถานที่ได้ก็คือมันมี memory card ด้วย นะครับผมนะฮะนี่เป็นช่องใส่ memory card ตรงนี้เห็นไหมฮะSDXC อันนี้ผมไปซื้อมานะครับผมเป็น SD card อันใหญ่นะครับผมไม่ได้แกะให้ดูนะก็เสียบเข้าได้นะครับแล้วตรงนี้เป็นปุ่ม volume นะครับสำหรับลดเพิ่ม นะครับ volume ของการมอนิเตอร์เสียงตรงหูฟังตรงนี้นะถ้ามันดังไปคุณก็สามารถที่จะ ลดเพิ่มตรงนี้ได้นะครับปุ่มด้านข้างตรงนี้นะครับสังเกตไหมฮะก็จะเป็น เมนูนี่เมนูแล้วก็ตัวเลื่อนเมนูก็กดเมนูคุณก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับถ้าเกิดคุณโอเคคุณก็กดลงไป นะก็ ง่ายมากๆถือว่าอันเนี้ยมันตอบโจทย์ การใช้งานสำหรับคนที่ทำ vlogger ไม่ใช่ vlog นะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ทำที่ว่าต้องการรวมเสียงสัญญาณภาพนะครับหรือว่าคุณอาจจะไป อัดเสียงจากการ แสดงสด ต่างๆนะครับรวมถึง การเอาไปไลฟ์สดบันทึกเสียงการจัดประชุมสัมมนา ตรงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะในช่วงยุคนี้นะฮะก็โควิดระบาดนะครับหลายๆท่านก็อาจจะไม่ได้เดินทางมาสัมมนาหรืออะไรกันเท่าไหร่นะหรือว่าอาจจะเดินมาแต่มันยากนะครับลำบากอาจจะมีความกลัวก็สามารถที่จะไลฟ์ประชุมสัมมนาอยู่ที่บ้านได้โดยใช้นะตัวนี้เป็นการรวมเสียงสัญญาณเพื่อจะให้คุณภาพเสียงเนี่ยมันดีขึ้น นะเสียงก็ไม่ยากนะครับคุณก็สมมติว่าคุณมี เสียงมีสายเสียงอยู่ 1 สายนะครับผมก็จะแนะนำเป็นหัวต่อเป็น XLR นะครับหัวต่อ XLR ก็จะเป็นแบบนี้ครับ XLR แบบนี้นะครับคุณก็จะเสียบ นะฮะเสียบเข้าไปนะทาง Input ตรงไหนก็ได้นะฮะที่คุณคิดว่ามันว่างอยู่อะเสียบเข้าไปปั๊บ และอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแจ็ค TRS นะเดี๋ยวผมหยิบให้ดูเลยแล้วกันนะฮะมันจะเป็นแจ็ค TRS นี่เป็นแจ็คแบบนี้นะครับผมนะนี่เป็นแจ็คอย่างนี้นะครับหัว XLR แบบนี้นะครับคุณก็เสียบเข้าไปแบบนี้ถูกไหมฮะอีกฝั่งหนึ่งนะครับมันจะเป็นอันนี้เขาเรียกแจ็คTRS 2ขีดเห็นไหมฮะมันจะมี2ขีดเห็นไหมฮะนี่มี2ขีดนะกล้องชัดๆหน่อยโฟกัสหน่อยครับปึ๊บ นี่นะครับเป็น2ขีดนะครับ2ขีดก็คือหัว 6.35 มิลอันนี้คุณก็ไปเสียบเข้ากับมิกเซอร์ของเขานะครับของห้องประชุมของโรงแรมของอะไรก็ได้นะฮะเสียงก็จะถูกผ่านจาก Line Out จากมิกเซอร์ในห้องประชุมมา in กับตัว Zoom H6 นะครับเสียงอยู่นี่แล้วก็ปล่อยผ่านเข้ากล้องหรือเข้าโน้ตบุ๊กอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับตัวนี้นะครับมันก็จะทำให้ production การทำงานของคุณมันดู smooth มากขึ้นนะครับเสียงคุณก็ชัด นะครับภาพเรื่องภาพนี่ก็สำคัญนะครับภาพชัดเสียงชัดนะคอนเทนต์น่าสนใจ นะครับก็ทำให้คนสนใจในสิ่งที่คุณอยากจะนำเสนอไปนั่นเอง นะครับก็ทีนี้จริงๆแล้วผมก็แนะนำนะมันดีมากนะครับผมและนอกจากนั้นนะคุณก็ยังปรับตัว คุณภาพของเสียงได้นะครับจะเป็นไฟล์ WAV หรือว่าจะเป็นไฟล์ MP3 นะครับซึ่งจริงๆแล้ว memory ตัวนี้ผมใส่ไว้32 กิกจริงๆนะ16 กิกก็เพียงพอแล้วนะครับผมนะแต่จริงๆแล้วผมอะนะครับเป็น32 กิกเพราะว่าจริงๆแล้วผมเอามาจาก memory ที่อยู่จากกล้อง Panasonic G95 ที่กำลังถ่ายอยู่ตอนนี้นะฮะก็มาใส่ นะครับผมนะมันก็อาจจะเป็น32ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็ คลิปนี้นะครับรีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะท่านใดสนใจนะครับไป นะก็หาซื้อได้นะครับตาม ร้านทั่วๆไปนะครับผมนะ Zoom Camera นะครับ Digital to Home นะก็มีนะครับผม EC Mall ก็มีนะครับผมนะ ก็ท่านใดที่สนใจนะก็ไปหากันดูได้อันนี้ผมแนะนำเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับอุปกรณ์ที่ผมได้แนะนำไปนะครับหรือว่าได้รีวิวไปเบื้องต้นคร่าวๆนะครับผมนะเบื้องต้นนะผมก็บอกก่อนนะผมเองก็ยังไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องเสียงมากเท่าไหร่แต่ว่าผมเห็นว่ามันเป็น gadget มันเป็นอุปกรณ์ item ที่เหมาะกับการทำงานเรื่องเสียงผมก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆทุกคนฟังนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจนะครับผมก็นะครับไปหาซื้อได้เลยนะครับผมนะตามร้านทั่วไปก็มีหรือว่าท่านใดที่นะฮะมีข้อสอบถามนะครับก็สามารถที่จะ พิมพ์มานะครับใต้คอมเมนต์ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะเรื่องไหนที่ผมตอบได้ นะครับผมก็จะนะตอบให้แต่เรื่องไหนที่เฮ้ยตอบไม่ได้ผมก็ไปหาข้อมูลนะครับแล้วก็มา แชร์แล้วก็มาบอกต่อเพื่อนๆแล้วกันสำหรับท่านใดที่นะสนใจหรือว่าเป็นคนที่เริ่มทำนะครับยูทูบเบอร์เริ่มทำ Vlog เบื้องต้นหรือว่าจะเป็นการรีวิวสินค้านะฮะแนะนำโปรโมชั่นต่างๆนู่นนี่นั่นเนี่ยนะก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้นะครับผมนะก็ฝากไว้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับและถ้าโอกาสหน้านะครับผมมี gadget หรือมี item ดีๆนะครับผมนะที่เหมาะกับการทำงานก็จะมาแชร์ให้ฟังมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับใน EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย